สถิตมากที่สุด เอฟ เอส ครับ เพราะว่ามันจะใช้ในการกำหนดว่าแรง P ที่ดึงเนี่ยทำให้กล่องเคลื่อนที่หรือยัง เพราะว่าแรงนี้จะเป็นแรงที่เกิดขึ้นตอนที่กล่องกำลังจะเคลื่อนที่นะครับ เราก็มาดูตัวอย่างง่ายๆที่ใช้หาแรงเสียดทานกันนะครับ เราก็จะดูทั้งขนาดแล้วก็ทิศไปพร้อมๆกันเลย สำหรับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง สามจุดหก นะครับ โจทย์บอกว่าเขามีกล่องใบหนึ่ง มีมวล สิบห้าจุดศูนย์ กิโลกรัมนะครับ วางอยู่บนพื้นราบ กำหนดให้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนะ จะเห็นได้ว่าพอกำหนดอย่างนี้ปุ๊บก็แสดงว่าพื้นมีความเสียดทานนะครับ โดยให้มิว เอส เนี่ย ศูนย์จุดสี่ ครับแล้วก็สัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ มิว เค นะครับ ศูนย์จุดสาม ครับ ก็คือน้อยกว่า มิว เอส จงคำนวณแรงเสียดทานที่กระทำต่อกล่อง เน้นแรงเสียดทานบนกล่องนะครับ เมื่อใช้แรง P ดึงกล่องในแนวราบด้วยขนาด จะเห็นได้ว่ามีขนาดต่างกัน สี่ ขนาดนะ ศูนย์ นิวตัน สิบ ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ หกสิบห้า นิวตัน นะครับ เราก็จะเริ่มต้นจากการเขียน free body เอ่อ เขียนก่อนว่ามีแรงกระทำต่อกล่องยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น เมื่อเราใช้แรง P กระทำต่อกล่อง สี่ กรณีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ผมขอเลื่อนโจทย์ออกไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวดูตามที่ผมค่อยๆวาดให้ดูนะครับ เริ่มต้นก็คือเราก็จะมีกล่อง แล้วก็เราก็จะแยกออกจากพื้นนะครับที่วางอยู่เพื่อที่จะได้ดูว่ามีแรงอะไรเกิดขึ้นระหว่างกล่องกับพื้นบ้างนะครับ เริ่มต้นแรงแรกเลยที่เราต้องใส่นะก็คือน้ำหนักก็จะเป็นแรงโน้มถ่วงที่โลกดึงวัตถุลงสู่จุดศูนย์กลางของโลกนะครับ ก็เป็นแรงในทิศชี้ลง โดยน้ำหนักที่ว่านี้ก็ จะมีขนาดนะครับ เท่ากับการเอามวล สิบห้าจุดศูนย์ กิโลกรัม แล้วก็คูณกับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือ เก้าจุดแปด ตัวนี้กดเครื่องคิดเลขได้ก่อนเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตัน จากนั้นแรงต่อไปครับ ก็จะเป็นแรงระหว่างผิวสัมผัสตรงนี้ เราก็เน้นที่แรงที่เกิดขึ้นบนกล่องนะครับ ก็จะต้องมีแรงแรกเลยครับ ก็คือแรงตั้งฉาก ก็จะเป็นแรงที่ผลักกล่องออกห่างจากผิวนะครับ ตัวนี้ก็คือแรงตั้งฉาก เอฟ เอ็น ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาหากันว่ามีขนาดเท่าไหร่ จากนั้นโจทย์ก็ระบุว่าให้มีแรง P ดึงกล่องในแนวราบ ดึงกล่องสมมติผมให้กำหนดนะให้ดึงกล่องไปทางขวาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ด้วยแรง P นะครับจากนั้นก็จะเห็นได้ว่าเมื่อดึงกล่องไปทางขวาเนี่ยกล่องก็จะมีแนวโน้มเคลื่อนที่ไปทางขวาเมื่อเทียบกับผิวนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่ากล่องจะอยู่นิ่งแล้วมีแนวโน้มเคลื่อนที่ไปทางขวาหรือแรงที่ดึงเนี่ยดึงแล้วทำให้กล่องเคลื่อนที่เป็นไปทางขวานะครับแรงเสียดทานก็จะมีทิศตรงกันข้ามไปทางซ้ายมือแน่นอน นะอันนี้คือการระบุทิศนะครับอันนี้ก็คือแรงเสียดทานเราก็ใส่เป็นอย่างนี้ก่อน นะครับเรายังไม่รู้ว่าแรงเสียดทานมีขนาดเท่าไหร่แต่ตอนนี้เรารู้แล้วนะว่าแรงเสียดทานต้องไปทางซ้ายมือนะครับเพราะว่าผมกำหนดให้แรง P ที่ใช้ดึงเนี่ยไปทางขวามือโอเคครับ อันนี้ก็คือเบื้องต้นคราวนี้เรามาดูกันโจทย์เนี่ยกำหนดว่าให้แรง P ที่กระทำต่อกล่องนะครับมีสี่ค่าก็คือศูนย์ สิบ ห้าสิบเจ็ด แล้วก็หกสิบห้า นิวตันจะเห็นได้ว่าแรง P ที่กระทำต่อกล่องเนี่ยจะทำให้เกิดแรงเสียดทานนะครับแต่ว่าแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเป็นเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับว่ากล่องมีสภาวะเป็นยังไงยกตัวอย่างเช่นถ้าออกแรงดึง P สิบ นิวตันแล้วกล่องไม่เคลื่อนที่แรงเสียดทานก็ต้องมีขนาดเท่ากับแรง P ก็คือสิบ นิวตันนะครับถ้าเกิดออกแรง P ไปแล้วห้าสิบเจ็ด นิวตันแล้วกล่องเคลื่อนที่ไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับแรงเสียดทานก็ต้องมีขนาดเท่ากับแรงเสียดทานจลน์เพราะว่าเป็นตอนที่กล่องเคลื่อนที่อย่างเงี้ยนะครับมันจะเห็นได้ว่าการที่เราจะสามารถระบุได้ว่าแรงเสียดทานมีขนาดเท่าไหร่เราจำเป็นจะต้องหาค่าค่าหนึ่งก่อนครับค่าที่ว่านั้นก็คือ แรงเสียดทานสถิตมากที่สุด เอฟ เอส ครับเพราะว่ามันจะใช้ในการกำหนดว่าแรง P ที่ดึงเนี่ยทำให้กล่องเคลื่อนที่หรือยังเพราะว่าแรงนี้จะเป็นแรงที่เกิดขึ้นตอนที่กล่องกำลังจะเคลื่อนที่นะครับแรงเสียดทานสถิตมากที่สุด เอฟ เอส เนี่ยเราบอกว่ามันเท่ากับ mu s แล้วก็คูณกับ เอฟ เอ็น นะครับซึ่ง mu s เนี่ยโจทย์กำหนดมาให้เลยว่าสัมประสิทธิ์แรงสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตก็คือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาคือต้องไปหาแรงตั้งฉาก เอฟ เอ็น ที่ผิวเดียวกันก็คือตรงนี้เพื่อแสดงว่าผิวถูกกดเข้าหากันมากน้อยแค่ไหนจะเห็นว่าแรงตั้งฉาก เอฟ เอ็น เนี่ยอยู่ในแนวดิ่งนะครับเพราะงั้นผมก็เริ่มจากการกำหนดระบบแกนก่อนละกัน ก็กำหนดไปทีเดียวเลยก็ผมก็ให้แนวราบเป็นแกน x และแนวดิ่งเป็นแกน y ทิศบวกชี้ตามลูกศรนะครับในที่นี้เราก็จะพิจารณาจากแนวดิ่งหรือแนวแกน y เนื่องจากว่า ในแนวดิ่งเนี่ยถ้าเรามองวัตถุวางอยู่บนพื้นจะเห็นว่าในแนวดิ่งวัตถุไม่มีการเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับเพราะงั้นความเร่งเป็นศูนย์แรงรวมในแนวดิ่งต้องเป็นศูนย์ด้วยในแนวดิ่งก็จะมีสองแรงก็คือแรง เอฟ เอ็น ทิศชี้ขึ้นทิศบวกนะครับแล้วก็น้ำหนักทิศชี้ลงติดลบนะครับสองแรงนี้ต้องรวมกันเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นผมมาเขียนทางด้านขวามือแล้วกันนะครับ ก็จะได้ว่าเราจะทำการหาโดยการใช้อย่างนี้นะครับแรงรวม ตามแนวดิ่งก็คือแนวแกน y ต้องเป็นศูนย์ครับ นะจากนั้นแรงรวมมีอะไรบ้างก็มีแรงตั้งฉากนะครับแรงแรกก็คือแรงขนาด เอฟ เอ็น ทิศชี้ขึ้นเป็นทิศบวกนะครับแล้วก็ซิกมาก็คือการบวกกันตัวที่สองนะครับน้ำหนัก W ใหญ่ นะครับทิศชี้ลงติดลบสองแรงที่ต้องรวมกันเป็นศูนย์เพื่อให้ความเร่ง ในแนวดิ่งเป็นศูนย์แล้ววัตถุก็จะอยู่นิ่งไม่มีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับเพราะฉะนั้น เอฟ เอ็น ก็จะเท่ากับตัวนี้ติดลบย้ายไปทางขวามือเป็นบวกนะครับ เอฟ เอ็น ก็จะเท่ากับ W ใหญ่ W ใหญ่ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตัน อย่าลืมนะว่าแรงตั้งฉาก เอฟ เอ็น ไม่จำเป็นต้องเท่ากับน้ำหนักเสมอไปนะครับเราต้องพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปในกรณีนี้ตัว แรงตั้งฉาก เอฟ เอ็น เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตันเพราะฉะนั้นผมก็เอาไปแทน ตรงนี้ นะครับพอแทนปุ๊บผมก็สามารถหา ตัว แรงเสียดทานสถิตที่มีค่ามากที่สุดได้ก็คือเอา ศูนย์จุดสี่ คูณกับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับก็จะได้ออกมาเท่ากับ เขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ ห้าสิบแปดจุดแปด นิวตันครับ โอเคเราได้ออกมาแล้วว่าแรงเสียดทานสถิตมากที่สุด ห้าสิบแปดจุดแปด นิวตันหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าผมใช้แรง P ดึงเนี่ยนะครับไม่ถึง ห้าสิบแปดจุดแปด นิวตันมันก็จะหมายความว่าวัตถุก็จะยังไม่เคลื่อนที่แล้วแรงเสียดทานก็จะมีขนาดเท่ากับแรง P แต่ถ้าแรง P เท่ากับ ห้าสิบแปดจุดแปด นิวตันแล้วแล้วก็ก็หมายถึงว่ากล่องกำลังจะเคลื่อนที่ถ้าแรง P มากกว่า ห้าสิบแปดจุดแปด นิวตันกล่องก็เคลื่อนที่เรียบร้อยซึ่งเมื่อกล่องเคลื่อนที่เรียบร้อยแรงเสียดทานจะลดลงจากแรงเสียดทานสถิตมากที่สุด เอฟ เอส เป็นแรงเสียดทานจลน์ เอฟ เค ตามนี้เห็นนะนี่ก็คือผมสรุปเป็นภาพรวมให้ก่อนเลยเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเริ่มต้นกันเลยนะครับอันที่หนึ่ง โจทย์กำหนดบอกว่าให้ใช้แรง P นะครับ เท่ากับศูนย์นิวตันหมายความว่าอะไรก็หมายความว่าไม่ได้ใช้แรงนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีแรง P ดึงในแนวราบกล่องก็ไม่มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ในแนวราบแรงเสียดทานก็เป็นศูนย์ด้วยนะครับเพราะงั้นเราก็ได้ว่าแรงเสียดทานก็จะเท่ากับศูนย์นิวตันเหมือนกันอย่างนี้นะครับ กรณีที่สองครับเขาให้แรง P เท่ากับ สิบจุดศูนย์ นิวตันนะครับ ในกรณีนี้เห็นว่าแรง P นะครับน้อยกว่าแรงเสียดทานสถิตมากที่สุดเพราะฉะนั้นกล่องยังไม่เคลื่อนที่แรงเสียดทานย่อมมีขนาดเท่ากับแรง P นะครับเพราะงั้นแรงเสียดทานของเราก็จะมีขนาดเท่ากับแรง P ก็คือ สิบจุดศูนย์ นิวตันครับโอเค กรณีที่สามนะครับ แรง P เท่ากับ ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ นิวตัน จะเห็นได้ว่ากรณีนี้แรง P ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมื่อเทียบกับแรงเสียดทานสถิตมากที่สุด เอฟ เอส จะเห็นว่าใกล้เคียงกันแต่ก็ยังคงน้อยกว่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นตอนนี้กล่องก็ยังคงไม่เคลื่อนที่นะครับแรงเสียดทานย่อมมีขนาดเท่ากับแรง P ก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ นิวตันนะครับ และกรณีสุดท้ายครับ กรณีที่สี่ แรง P กำหนดให้เท่ากับ หกสิบห้าจุดศูนย์ นิวตัน ก็จะเห็นได้ว่าคราวนี้แรง P มากกว่าแรงเสียดทานสถิตมากที่สุดแล้วครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้แรงเสียดทานตอนนั้นเนี่ยเป็นแรงเสียดทานตอนที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่นะครับ เพราะว่าแรง P หกสิบห้า แรงเสียดทานสถิตมากที่สุดก็คือ ห้าสิบแปดจุดแปด เพราะงั้นแรง P มันมากกว่าแรงเสียดทานสถิตมากที่สุดก็จะหมายความว่าตอนนี้แรง P ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวามือแล้วนะครับ เพราะว่าแรงที่ดึงมากกว่าแรงเสียดทานและแรงเสียดทานตัวนี้ก็จะลดลงแล้วก็เหลือเท่ากับแรงเสียดทานจลน์ เอฟ เค ในตอนที่วัตถุเคลื่อนที่ เอฟ เค หาได้ยังไงก็หาเหมือนกับ เอฟ เอส เลยรูปฟอร์มเดียวกัน ก็คือว่าเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ เอฟ เค ก็คือแรงเสียดทานจลน์ก็จะเท่ากับ มิว เค ครับ เป็นสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์แล้วก็คูณกับ เอฟ เอ็น ก็จะเห็นได้ว่า เอฟ เอ็น ก็เป็นค่าเดิมนะ ก็คือ เอฟ เอ็น ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วน มิว เค โจทย์กำหนดมาให้ว่าน้อยกว่า มิว เอส ก็คือ ศูนย์จุดสาม นะครับ ก็คือจะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ ศูนย์จุดสามศูนย์ศูนย์ แล้วก็คูณกับ เอฟ เอ็น ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ก็คูณเลขตรงนี้กัน ก็จะได้ออกมาเท่ากับเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมดูก่อน เอ่อ อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ สี่สิบสี่ นะครับ ได้เท่ากับ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง นิวตันนะครับ โอเค เพราะงั้นผมก็มาสรุปด้านล่างได้ว่าในกรณีที่สี่ แรงเสียดทานเนี่ย จะมีขนาดเท่ากับแรงเสียดทานจลน์ ซึ่งเท่ากับ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง นิวตัน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาขนาดของแรงเสียดทานที่สภาวะต่างๆจากการออกแรงดึง P ตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเพื่อเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับ ในกรณีนี้จะพบว่าแรง P ที่ใช้ หกสิบห้า นิวตันเนี่ยจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่แล้วก็คือว่าผมมาใส่ลงในรูปแล้วกัน นะครับ ตรงนี้นะ ตัวนี้ก็คือ หกสิบห้าจุดศูนย์ นิวตัน ซึ่งแรงเสียดทานจลน์ตรงนี้ของเราก็ได้ออกมา สี่สิบสี่จุดหนึ่ง นิวตัน เพราะงั้นวัตถุก็จะเคลื่อนที่นะครับ ก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวามือ แล้วก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง A ค่าหนึ่ง อย่างนี้นะครับ เพราะงั้นผมจะลองหาความเร่ง A ให้ดูนะครับ ซึ่งความเร่ง A ที่ว่านี้ก็จะเป็นความเร่งในแนวราบก็คือตามแนวแกน x เพราะงั้นเราก็ใช้กฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันตามแนวแกน x เพื่อหาความเร่ง A นะครับ ผมไปเขียนที่มุมล่างขวาแล้วกันนะ ก็จะได้ออกมาอย่างนี้นะครับ เราก็ใช้สมการซิกมา F เป็นตามแนวแกน x ก็จะเท่ากับมวล m คูณกับความเร่ง เอ เอ็กซ์ ผมเขียนสมการให้ดูนะ แต่ว่าคงไม่คำนวณเลขสุดท้ายหรอก ตัวนี้ก็หมายความว่าให้คุณหาผลรวมของแรงทั้งหมดตามแนวแกน x นะครับ มีสองแรง แรงที่หนึ่งคือขนาด หกสิบห้า นิวตันชิดชี้ทางทิศบวกนะครับ อีกแรงหนึ่งคือแรงเสียดทานจลน์ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง นิวตัน ทิศชี้ทางซ้ายมือนะครับ ก็ติดลบ สอง แรงนี้รวมกันแบบเวกเตอร์ แบบเวกเตอร์คือรวมกันแรงแรกก็คือ หกสิบห้าจุดศูนย์ นิวตัน ทิศชี้ทางขวามือเป็นทิศบวก ซิกมาคือการบวกกันนะครับ แรงที่สอง แรงเสียดทานจลน์ขนาด สี่สิบสี่จุดหนึ่ง นิวตัน ทิศชี้ทางซ้ายมือติดลบนะ นี่คือการรวมแบบเวกเตอร์ จะเท่ากับมวลก็คือโจทย์กำหนดมาว่ามวลเท่ากับ สิบห้าจุดศูนย์ แล้วก็คูณกับความเร่ง A แค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นจากนั้นคุณก็เอา สิบห้าจุดศูนย์ เนี่ยย้ายมาหารทางด้านซ้ายมือคุณจะได้ความเร่ง A ผมขอเขียนเป็นสมการทิ้งไว้เฉยๆแล้วกัน ตัวนี้ก็เขียนง่ายๆก็คือ หกสิบห้าจุดศูนย์ บวกด้วยลบก็คือลบนะ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง แล้วก็หารด้วย สิบห้าจุดศูนย์ นะครับ แค่นี้เองคุณก็กดเครื่องคิดเลขก้อนนี้ ก็จะได้ความเร่งออกมาหน่วยเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง อย่างนี้นะครับ โอเค สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็จะเห็นว่าเป็นข้อง่ายๆ ต้องการให้คุณเห็นวิธีการหาแรงเสียดทานทั้งขนาดแล้วก็ทิศในเวลาเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่แรงต่อไปก็คือแรงตึงกันนะครับ